เอาละครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมD-ROYSERนะฮะแล้วเราก็อยู่กับเกม Bleach Brave Souls วันนี้ก็พามาลงสังเวียนครับ อีกเช่นเคยเดี๋ยวขอดูกติกาของสังเวียนก่อนว่ามีตัวอะไรบ้างแล้วก็ต้องใช้ตัวอะไรบ้างนะฮะ ธาตุจิตหรือว่าสีม่วงครับ สีม่วง ที่เป็นมนุษย์ สีม่วงนะสีม่วง10ครั้งสีม่วง25ครั้ง มนุษย์ก็มีฮะมนุษย์1ครั้ง มนุษย์นะฮะ มนุษย์1ครั้ง5ครั้ง15ครั้ง ทักษะหรือว่าสีเขียว ฟาร์มเร็วฮะหรือว่าสีฟ้า ยมทูตก็มี ก็เดี๋ยวเลือกเลย ก็ สีเขียวสีม่วงสีฟ้ายมทูตแล้วก็มนุษย์ สังกัดมนุษย์ส่วนใหญ่จะหายากอยู่นะฮะ ตัวที่เล่นเก่งๆจริงๆอ่ะคือหายาก นอกนั้นคือมันพอเล่นได้มันก็ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะฮะ มนุษย์สีเขียวเท่าที่ผมนึกออกก็น่าจะเป็น ไอตัว ซูกิชิมะหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเอายมทูตสีม่วงไปก่อนยมทูตสีม่วงก็อิจิโกะนี่แหละฮะ เล่นง่ายเล่นคล่องเล่นสะดวกเพราะอิจิโกะพี่แกยังโหดนะฮะ อิจิโกะม่วงครับอิจิเบะครับแล้วก็ โนเอลฮะ มา บึบ ท่า2พุ่งไปฟันท่า1ยิง beam ท่า3เป็น skill charge นะฮะ จะไม่ชาร์จก็ได้ถ้าไม่ชาร์จก็ออก skill แค่นิดเดียวครับแวบเดียว แวบเดียวกลมๆใหญ่ๆด้านหน้าแล้วก็ตัวเองด้วยนั่นแหละ แต่ถ้าเป็น skill charge มันจะออก damage 2ที ปึ๊บ เฮ้ยไม่2ทีดิออก damage ตลอด เดี๋ยวมีโอกาสจะชาร์จให้ดูครับแต่ว่า โหมดสังเวียนส่วนใหญ่จะไม่มีโอกาสได้ชาร์จนะไอการชาร์จมักจะเอาไป สำหรับเล่น เคลียร์มอนมากกว่าถ้าเกิดเป็นฮีโร่ด้วยกันนี่ ไม่แนะนำให้ชาร์จครับเดี๋ยวจะตายเอา บึบ แล้วก็ในโหมดสังเวียนเขาดูถ้าไม่ตายไม่ได้นะ บึบ ยิง beam ฮะโคตรไกลครับ สำหรับท่าหนึ่งไกลมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายังไงเนี่ย เฮ้ยหลบหลบหลบ อ๋อไอตัวมีโล่ก็เล่นแล้วหงุดหงิดเหมือนกันนะ เพราะว่าพวกมีโล่อะเราฟัน มันมักจะมีโล่กันอยู่ไง แต่ส่วนใหญ่ตัวพวกนี้มันจะไม่ค่อยเก่งนะฮะ นี่ แล้วเราก็ต้องฆ่ามันก่อนที่มันจะเปิดโล่ฮะเป็นอะไรที่ดีมาก ปึ๊บก็ให้ หลบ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  อย่าไปอยู่ในวงรัศมีมันเดี๋ยวจะตายเอา ปึ๊บก็ให้มา0 วิโอเคหมดครับไม่มีโอกาสได้ชาร์จให้ดูครับการชาร์จค่อนข้างจะมีความเสี่ยงครับแต่ถึงเราไม่ชาร์จ skill 3แล้วกดทีเดียวแล้วก็ชนะได้นะฮะ มันก็แรงแรงเหมือนกันนะ มา ชนะแบบใสๆผ่านไปครับสำหรับตัวแรกผมจะไม่เอาตัวซ้ำมาเล่นนะเพราะว่า อันนี้ไม่ได้มารีวิวตัวใดตัวหนึ่งแต่ก็มารีวิวหมดสังเวียนไปเลยเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเอากติกาที่เขาให้มา ว่ามันมีตัวอะไรบ้างก็จะเอาตัวนั้นไปเล่นนะฮะ ตัวต่อไป เดี๋ยวมาทูสีเขียวแล้วกัน เป็นสีเขียว มนุษย์ก็มีนะแต่ผมไม่ค่อยอยากเอามนุษย์ไปเล่นหรอกเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ หาตัวเก่งยาก เอาป๋าเบียร์นี่แหละไป ตัวนี้ไม่ใช่ตัวสังเวียนนะครับแต่จะเล่นให้ดูว่าป๋าเบียร์เล่นสังเวียนได้ดีฮะ มีข้อเสียในการพุ่งนิดหน่อย มาคุจิกิเบียร์คุยะ ฉันเลือกนายแล้วนะ มีเคียวราคุเก่าเลยฮะ มายังไงไม่ได้เดี๋ยว เคียวราคุ เคียวราคุหรือเปล่าวะ เคียวราคุ แล้วใครหลุดอ่ะป้าเหรอ ไม่ใช่ป้าดิ หลุดง่ายเกิน เปิดมาถึงหลุดเลยอันนี้ค่อนข้างที่จะลำบากเราแล้วนะ โยซิเบอิจิเบตัวนี้เก่งอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้เปิดการ์ดเขาไม่เก่งนะฮะ ได้เปิดเกต อิจิโกะเขียว มา อ๋อนี่มันเคียวราคุตัวใหม่นี่หว่ามองเป็นเคียวราคุตัวเก่าเฉยเลย แต่เปิดมาถึงเคียวราคุพี่แกหลุดไปเลยนะฮะ หลุดไปไหน เบคุยะเล่นได้ดีครับแต่มีข้อเสียครับอย่าพุ่งไกลเพราะฉะนั้นเล่นใกล้ๆพอละ ชั้น1ชั้น2ชั้น1ชั้น2แค่นี้พอครับ ให้ตัวอื่นที่พุ่งได้ดีไปเล่นชั้นอื่นจะดีกว่า บุ๊บก็ให้มาจัดหนักจัดเต็ม บึ๊บก็ให้ พี่น้อง บึ๊บก็ให้
ไปห้องน้ำไปด้วย
ปึ๊บก็ให้
ไฟข้างนอกเนี่ยมันหลุดอ่ะมันหลุดมันปิดไม่ได้
ท่าหนึ่งของเบคุยะก็เหมือนกับการยิงบีมครับท่าสองจะเป็นท่าเสริมพลังฮะ แล้วก็ท่าสอง กดแล้วจะแรงขึ้นแรงขึ้นเยอะเลย ท่าสามเป็นทั่วแมปธรรมดากว้างอยู่พอสมควร ถึงเขาจะไม่มีบวกความเสียหายเอ้ยบวกอะไรวะ บวกความฟ้างของ skill ก็เถอะแต่ก็ skill กว้างอยู่นิดนึง บึบ ถ้าจะให้เก่งต้องกด skill 2ก่อนนะก่อนที่จะโจมตีใส่ตัวอื่นๆนะ ปึ๊บ5วิสุดท้ายจะไหวไหมเนี่ย มันมีคนออกไงถ้ามันไม่มีคนออกมันต้องไปได้สวยอะ แต่นี้มันมีคนออกอะมันการเล่นการอะไรมันลำบากไปหมดนะ ก็ชนะมาได้แบบงงๆครับก็ฝ่ายนู้นก็อาจจะออกเหมือนกันหรือไม่ก็มีตัว เก่าๆมาเล่นนะ ชนะได้ไงวะเนี่ย ไปคู่ต่อไปครับเดี๋ยวไปดูโจทย์ต่อไป โจทย์แรกครับ โจทย์แรกม่วงเขียวไปแล้วต่อไปเป็นฟ้า ฟ้าเอาตัวอะไรดีอ่ะเอาป้าดีกว่าป้าอัพไว้เยอะแล้วก็เอาป้าไปเล่นดูสักตาหนึ่ง จัดมาป้าครับ ทีมค่อนข้างดีเนี่ย ปึ๊บก็ให้ป้า ไอเซนไม่ใช่ตัวสังเวียนแต่เล่นสังเวียนได้ดีครับ ปึ๊บก็ให้วางบอปั๊บ หนึ่งยิงบีมสองพุ่งไวฟันครับคล้ายๆกับอิจิโกะม่วงเลยแต่สามเป็นวางบ่อครับประโยชน์ของวางบ่อมีเยอะมากมายนะ นี่อุ๊ยโอ้โหโดน skill เฉย วางบ่อก็คือเราได้ damage จากการปล่อย skill อยู่ละหนึ่งใช่ไหม ได้วางบ่อด้วยวางบ่อก็เป็นบ่อ skill นั้นๆนะแล้วแต่จะ skill อะไรนะ skill ช็อต skill อ่อนแรงอะไรก็แล้วแต่ป้าเป็น skill อ่อนแรงนะฮะ และเมื่อศัตรูเดินเข้ามาในวงบ่อนะฮะก็จะติดสถานะทันที ติดสถานะอ่อนแรงของป้าทันทีฮะ แต่ก็ สถานะอ่อนแรงไม่ได้ลดเลือดนะแต่เป็น ทำให้โจมตีเราเข้าแค่หนึ่งใช้ไม่ตายไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะฮะเป็นเรื่องที่ดีถ้าศัตรูจะปล่อย skill ใส่เราแล้วติดอ่อนแรงอ่ะ skill ไม่เป็นผลนะ skill เข้าเราแค่หนึ่งเท่านั้นเอง แต่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งคือศัตรูที่มีการอ่อนแรงนะฮะการอ่อนแรง จะโจมตีเข้าปกติ ศัตรูกันอ่อนแรงก็มีเยอะอยู่นะ ส่วนใหญ่ที่เยอะจริงๆอ่ะจะพวก กันเหน็บชาครับกันเหน็บชาแล้วก็กันอ่อนแรงพวกเนี้ย ไม่รู้ทำไมนะแต่สังเกตเวลาตัวใหม่ๆมาเรามักจะเห็นไอ้คำเนี้ยบ่อย ไม่ติดเหน็บชาไม่ติดอ่อนแรงอันเนี้ยบ่อยบ่อยมาก แล้วก็สถานะอ่อนแรงก็จะมีบ่อยมากครับสำหรับตัว บางตัวตัวใหม่ๆหลายตัว แต่สถานะที่ดีจริงๆผมขอยกให้อันนี้ดีกว่า สถานะ ลุกกินเป็นเหมือนกับการดูดเลือดฮะ คนที่ติดเลือดจะลดคนที่ปล่อยเลือดจะเพิ่มฮะประมาณนั้น ลุกกิน มาโอ้โหเจอกล่องให้เก็บกล่องนะฮะกล่อง มี 2-3 อย่างครับสำหรับกล่อง สีเหลืองทำให้เราแรงขึ้นครับสีม่วงได้ทำให้ตายเพิ่มขึ้นนะ ไอตัวเมื่อกี้เป็นตัวสังเวียนนะเป็นตัวเก่าที่ว่าเป็นตัวสังเวียนรุ่นแรกๆเลย ไอตัว บันโก้แดง ชนะไปใสๆครับสำหรับป้าอุโนฮนะฮะ อุโนฮนะฟ้า ใสๆ โอ้ฝั่งนู้นก็มีป้า ฝั่งนู้นทีมไม่ค่อยดีครับเล่นลำบากอยู่มีป้าที่เล่นดี โอเคมาดูโจทย์ต่อไปก็ขอให้โจทย์นี้เป็นโจทย์สุดท้ายนะก็เดี๋ยวขอเลือกตัวหน่อยว่าจะเอาตัวไหนดีแต่งวดนี้ก็ขอเป็นมนุษย์ไปเลยแล้วกันนะฮะ มนุษย์ ก็ต้องหามนุษย์นิดนึงอิโนเอะ จำได้ว่าเหมือนเป็นตัวสังเวียนหรือเปล่าจะเล่นได้ดีเล่นได้เก่งหรือเปล่านี่ผมยังไม่เคยลองนะฮะอันนี้ก็จะเป็นตาแรกของผมเหมือนกันสำหรับการเล่นอิโนเอะฟ้าตัวนี้นะ โหมดน้ำชา เทศกาลน้ำชาหรือว่าปีใหม่วะ น่าจะน้ำชา ไป คู่สุดท้ายของเราในวันนี้ครับ โอ้โห มีโอกาสแพ้นะฝั่งนู้นดูดีจัดเลย ฝั่งเราดูดีเหมือนกันแต่ไม่ใช่ตัวสำหรับเล่นสังเวียนนะฮะ บึ๊บเอ้ยมันตัวสังเวียนไม่ใช่เหรอทำไมมันพุ่งได้น้อยจังวะอิโนเอะ skill หนึ่งก็ช้ามากครับ แต่มันปูพรมลักษณะกว้างมาก ได้ damage ที่กว้างต้องแลกมากับ damage ที่ช้า หลบก่อนไหมปล่อย skill หลบไม่ทันการปล่อย skill พร้อมกันก็เป็นการที่ทำให้เรารอดจาก damage ศัตรูได้นะฮะ ปึ๊บ ถ้าสองเป็นโล่ครับ ปึ๊บ ไอ้ฝั่งนู้นก็มีโล่เหมือนกันเนาะ ใครเป็นตัวปล่อยโล่วะ โคคุโตะเหรอ โคคุโตะมีโล่ไหมทุกคนผมไม่เคยได้ว่ะ จริงๆนะไม่ว่าจะ ID ไหน ID ไหนไม่เคยได้โคคุโตะเลย ไม่เคยเล่นด้วย ไม่รู้ทำไมนะผมก็มี ID เยอะอยู่นะ เอาเลี่ยงซะเลย พี่น้อง นึกว่าเราจะมีโล่คนเดียว ไอ้เขาก็มีโล่อยู่เหมือนกัน บึ๊บโคคุโตะ บึ๊บ มา ถ้าหนึ่งปูพรมกว้างมากแต่ damage ช้ามากครับ หลบได้ชิวๆเลย ปึ๊บ damage ยังเบาอยู่ตัวนี้ไม่ได้อัพอะไรอะ ถ้าตัวอื่นอัพแล้วเราก็จะแพ้เขานะฮะ ส่วนใหญ่ถ้าเรา คิดว่ามันไม่เก่งหรือว่าเราอยากเล่นมันอะ มันไม่เก่งแต่เราอยากเล่นมันอะผมแนะนำว่าไม่ต้องเล่นนะฮะ แต่จริงๆถ้าเราอยากเล่นจริงๆจะเอาไปทำลิงก์อะ เราก็เล่นให้มันสักเลเวล5 rank 5อะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็ ยังไงเดีย คือพยายามอย่าเอาตัวที่มันอ่อนมากมาเล่นนะฮะอย่างเช่นตัวดาวแดงหรือว่า ดาวแดงยังมันจริงๆเล่นได้นะแต่ดาวแดงเก่าๆอะไรเงี้ยไอตัวแจกสำหรับลิงก์อะไรเงี้ยอย่าไปหามาเล่นนะ มันอ่อนมากครับมันเล่นจริงๆไม่ได้ครับ จริงๆตัวนี้มันก็เป็นตัวสังเวียนนะมันทำไมมันอ่อนจังวะ เซ็งเลย โอเคก็ขอปิดคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงสังเวียนหมดนี้ก็มีประมาณนี้แหละแต่ถ้าเราเล่นตามเงื่อนไขเรื่อยๆมันจะมีกติกาโผล่มาเรื่อยๆนะอันนี้ผมยังไม่ค่อยได้เล่นอะไรนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะฮะ แล้วก็สวัสดีวันตรุษจีนเจยุอีสนีหัวใช้ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ